สวัสดีครับพี่น้อง วิถี บ้านนาเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิ ไปหาใส่เบ็ดแล้วครับนี่ ถึงเที่ยงครับ ครึมอากาศครึมตอนเที่ยง สิพาไปใส่เบ็ด เพราะว่า ผมก็เห็นปลามันหมวนหลายอยู่นะมันหน้านี่ คิดว่าสิได้อยู่ นี่ครับเหยื่อเฮา ผมไปขุดขี้กระเดือนแล้วก็ได้แมงจีซอดมานำ เบ็ดเท่านี้ครับนี่ประมาณสิบกว่าหลังนี่นะครับนี่สิบหลังสิบเท่าไหร่สิบเอ็ดสิบสองหลังนี่แหละ บ่เอาหลายนะครับเนาะเพราะว่า ผมใส่ตอนเที่ยงผมก็สิยามจนฮอดค่ำพุ่นน่ะจนฮอดแลงพุ่นน่ะคิดว่าสิได้อยู่ สิยามมาดูเอานะ ก็เลยบ่ได้ใส่หลาย เดี๋ยวผมสิไปใส่ไปนะครับเพราะว่าถือกล่องไปนำไว้ตอนใส่เดี๋ยวผมสิใส่ ตอนยามจะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ อ่ะครับพี่น้องวันนี้ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วมายามก่อน ครับล้างแหลก ได้คือ คืออยู่ครับนี่โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งครับ โอ้โห ปลาเข็งหน่อยครับ อืม พอดีปิ่งเลย เดี๋ยวผมเอา นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาปลาใส่คูกันนะครับ นะครับหลังต่อมาเนาะนี่หลังที่สองนะครับ อ้าวปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง มีแต่ปลาเข็ง ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ มันอยู่ครับสองหลังแรกถือสองตัวเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสองหลังผ่านไป เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สาม นี่ครับหลังที่สามเป็นยังไงเนาะ เป็นเงียบเลยตัวนี้ โอ้ตัวนี้กระถือพี่น้องถือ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  โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้ ถืออยู่ครับมันเกาะ โอ้ยน้ำเลิก มันเกาะครับมันเกาะ ปลาเข็งกันพี่น้องโอ้ย หลายปลาเข็ง เอา ใช่ละ เอาหลุดซ้ำ เอา หลุดพี่น้องครั้งนี้บางหันนี่เห็นตัวอยู่ด้วยบางหันนี่ ผมไปดึงแห้งครับมันหลุดโอ้เสียดาย ครับหลังที่สามหันหลุดไปผมใช้เหยื่อไม้เรียบร้อยแล้วไปเบิ่งหลังซีกันอยู่ใกล้กันนี่ครับนี่ ผมใส่ไปสิบหลังนะครับเนาะใส่นี่ครับ ให้หน้าให้เดียวนี่อ้อมเลย เบื้องหลังนี่ หลังนี่ครับใส่นอกเบียดบาน เงียบเพื่อนครับหลังนี้ โอ้หลอนพี่น้องหลังที่สี่หลอน มันกินอยู่ครับมันหลอน มันปลาหน่อยก็ว่าน่ะ เดี๋ยวผม เสียบเนื้อไปก่อนพี่น้อง นี่ครับหลังที่สี่เสียบเนื้อเรียบร้อยพุ่นหลังที่หาอยู่พูนครับเดี๋ยวผม ย่างไปเข้าหนึ่งก่อน ครับหอดหลังที่หาแล้ว สมใส่ไปนี่ของหกเนี่ย เดี๋ยวเนาะ หลังที่หากันร้อนครับร้อนไปซื้อ เดี๋ยวเสียบเนื้อไปก่อน นะครับหลังที่หกบาท ที่หกอยู่นี่ละ จึงได้ ร้อนดีกว่าหรือถืออยู่ ย่านร้อนดีอยู่ครับนี่ ร้อนดีๆครับโอ้ เดี๋ยวชมใจเงี้ยก่อน ไปครับเรียบร้อยหลังที่หก ต่อไปหลังที่เจ็ดดอกหลังที่เจ็ดคือ ครับ มาเดี๋ยวเหลืออยู่สองหลังบาทนี่ ไกลๆเที่ยงนี่แหละ เมียกระเบิดเดี๋ยวจะไปขุดกระเดือนไว้ โอ้หลอนนี่นะ นะครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้าย กินยังได้จะให้มันหลอนครับแต่วัน หลอนด้วยกันครับหลังนี่ เดี๋ยวไปขุดขี้กระเดือนไหมครับเดี๋ยวสองตัวครับ ถือสองหลังเลย หลังที่สามหลุดได้สองตัว ขี้กระเดือนนี่มันตัวหน่อยครับมันหลอนไว้จะไปหาไหม หาตัวใหญ่มันจังอันนี้ จังบ่หลอน ครับ เบื้องหลังนี่ ผมพยายามไปเลยนะครับว่ายามหลายเที่ยวละ ทางนี้คือเว้ย ก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับนี่ มีแต่ปลาเค็งล้วนๆพี่น้อง บานผมก็สิไปทางพูนบานนี่ แถวนั้นมันหกแห้งผมสิบ่ได้ทายนะครับเพราะว่ามัน หกแล้วก็ สั้นพร้อม เดี๋ยวจังมาสรุปทีเดียวเลย ว่าได้ตัวตอนนี้ก็ได้ผมยามหลายเที่ยวแล้วครับตั้งแต่ทายมานี่ ถ้าสามเต็มที่ผมก็ ไปหายามทีนึงก็ได้มาสี่ห้าตัวแล้วมั้ง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันบัดสรุปแล้วครับเนาะ ครับ ใส่พวกปิ่งด้วยนี่ เอาละครับพี่น้องมาหอดมองสรุปเนาะบัดนี้ ว่าเฮาได้จักตัวการใส่เบ็ด นี่นะครับพี่น้องว่าว่าหกตัวว่ะ เบิดมือครับแต่เที่ยงหอดจนบ่ายสี่โมงแลงนะ มันกินดีอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันหลอนส่วนมาก มันบ่ถือมัน เบ็ดมันใหญ่โพดหรือว่าจังไดผมก็บ่ฮู้กันแต่ว่ามันปลาเนี่ยหลายอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากมันกินน่ะมันสิหลอนหนีเบิด ถามว่าถือคู่หลังแล้วโอ้ได้หลายครับ นี่ก็หกตัวนี่ก็ว่าสิ พอกินแล้วครับส่ำนี้ก็ได้ ว่าสิทอด ทอดจักติดตามกับยังพี่น้องก็จังตามติดตามมันครับเด้อเดี๋ยวผมไปจัดการก่อน รอติดตามนะครับ เอาละครับพี่น้องวานี่ผมสิทอดนะวานี่ แต่ว่าบางหันนี่โจมเตาเข้ามาครับบางหันเตาอยู่นอกฝนตกแห้งๆคุณพี่น้อง ฝนแบบแห้งเลยจนเลยเอาเตาเข้ากับพระท่านครับเดี๋ยวผมสิทอดปลาก่อน โอ้ย ทั้งฝนทั้งลมครับ อ่า ทอดเทียมนะครับหกตัว ใส่กระเทียมพร้อมๆเลยครับนี่ โอ้แต่ว่าฝนแห้งครับพี่น้องเลยแถว บาดผมอุบล ฝนแห้งขนาด เอาเดี๋ยวเบิ่งต่อสูงเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเสียงบอชัดเลยนะครับเพราะว่าฝนแห้งอีดี อ่ะพี่น้องกัน พร้อมกัน ทอดปลานะครับเนาะ ทอดปลาตำหมกแตง โอ้โหว่าเทียนบนครับว่ามันหย่อนแสง มันออกไปข้างนอกหมดเลยครับ กินอยู่ในเถียงข้างหน้าอยู่ ครับ อาจจะหย่อนแสงแล้วก็เสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับเนาะ เดี๋ยวครับ สวัสดีกันนะพี่น้อง คนดีขนาดครับ ทุกคุมมือนี่ หิวข่าวพี่น้องมันใส่เบ็ดเบิดมือมันนี่ นี่ครับปลาเข็ง ซ้ำนี่ก็อิ่มข่าวพี่น้องว่าเรากินหลายหรอก ซ้ำนี่ก็ไม่แห้งหรอก แบบร้ายพี่น้อง ถือว่าทำดาบงัวหรอกใช่ไหมครับ กินไหนกันอิ่มเหมือนกัน แซ่บเหมือนกันครับ ฝนก็ ตกอยู่อย่างมือเมียงเว้นมันบ่ตกมัน ช่วงเช้าก็ตกมาช่วงเที่ยงครับเอาแห้ง ส่วนผมใส่เบ็ดแต่ว่าฮ้อนโอ้ ซ้ำนี่ก็แซ่บครับมันหิวจักเมื่อย เมื่อยแดดมันนี่ นะครับ เห็นบ่กล่องมันหย่อนแสงมั้ง มักใส่กระเทียมกับเกลือสองอย่างครับ พอดีพอดีเลย ตำหมักแตงนี่ก็ใส่แต่ปลาแดกกับสูตรเท่านั้นเนาะพี่น้อง ไม่ใส่อย่างไรเลยนี่ก็แซ่บ เพราะว่าหมักแตงมันกับมันความหวานนำก็เลยแซ่บ เสียงชัดบ่ผมบ่ฮู้ครับเพราะว่าฝนมันลิ่นนะ จากกล้องก็ยอดแท่นก็เห็นตรงหน้าครับ งามคักเขาก็ได้ ฝนมาเล็งใช่พอดีเขางามอยู่ ปลาเค็งนี่ก็ล้างอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขา คั่วอย่างนี้เพราะว่าเขาใส่เหงื่อกี่เดือนนะ ต้องล้างอย่างนี้คั่วอย่างนี้ อืม บ่ต้องเอาอย่างไรพี่น้องซ้ำนี่ เรียบแล้วบ่ต้อง สมมติที่เรียกก็ ซ้ำนี่ก็พอสำหรับผมนะ หาแต่ทำไมก็กินซ้ำครับ หัวพี่น้องกรอบหัวจะกรอบมากินมาเลย ตอนตำหมกแตงตอนอันนี้มันสิบอดเลยผมบ่ได้ทานครับเพราะฝนมันแห้งช่วงแห้งนี้ ว่าสิถ่ายแต่ฝนมันแห้งครับมันสาดเขาเถียงก็เลย บ่ได้ถ่าย โอ้เผ็ดเลยผมน้องมัน พี่น้องเลย ใส่พริกหลายโพดพริกแห้ง มื้อหน้าเทศยังแบบติดตามมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝากไว้เนี่ย ผมมีแต่หาเนี่ยกินแนวอยากอีสานบ้านเฮานะครับมา ให้เบิ่ง เดี๋ยวผมขอกินไปเดี๋ยวนะครับเนาะซ้ำนี่ก่อนเลย เดี๋ยวจะทำก่อน ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ